หนึ่งเดียวคนนั้น อร่อย ประเทศอังกฤษมาก หิวไหม
กินแล้ว
กินแล้วกินได้ไหม
กินข้าวกับปลามา
กินกับป๊าไม่ได้กินกับจอนปลอมเหรอโอ้ my god ฮัลโหลทุกคนอยู่กับไปกับป๊า EP ที่2นะคะ แต่ว่าตอนนี้ป๊าจอดรถอยู่นะคะเดี๋ยวค่อยไปเสียหาย จะเล่าให้ฟังว่านี่คือ trip เร่งด่วน trip ปุบปับ มีเวลาแบบ3ชั่วโมง ถึงไหมในการเตรียมตัวก็คือแบบไปซื้อพวกอาหารมื้อเช้าฮัลโหล ตรงนั้นนะคะมีป้ามีน้องไม้ฮัลโหล ทุกคนอยากให้ดูวิวมากวิวสวยมาก ฮัลโหลช่างไหน say hello Hi <laughs> น้องไนมาหานะคะ แต่รู้สึกว่าคืนนี้จะไม่มานอนนะคะ trip ต่อไปก็ต้องมาร่วม trip กันแล้วนะ เขินอะเขินอะ
ได้อยู่ในช่องพี่วิว
อุ้ย Oh my god Oh my god โอ้โห นี่ ป้าและ ไปไป ไปไป say hello กัน Hi
โอ้ยสกายทำไม
โอ้โห
สกายที่ทำไมอ้วนนะก่อนแล้ว
สกาย say hi
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ดิ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ
ไปเป็นไงโอเคไหมคะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ
เออ ใช้งานได้ <laughs> ทางฝั่งนั้นนะป๊าป๊าก็กำลังหา location จอดเต็นท์อยู่เพราะเต็นท์ของป๊าเนี่ย ติดอยู่บนหลังรถ All I need is you วิวสวยมากอากาศดีด้วย
ตรงนี้ตรงฟังเลย
Love Love
ตรงนู้น
ประเทศหนึ่ง
ใช่เหมือนไม่เหมือนประเทศไทยเลย ไม่เหมือนภาคใต้ด้วย
สังกะสีนะ
ไม่เหมือนประเทศอังกฤษมากกว่า
อะไรนะ เหมือนอะไรนะ
ไม่เหมือนประเทศอังกฤษมากกว่า
ประเทศอังกฤษมากกว่า ประเทศอังกฤษด้วยเหรอ สกายช่วยไหมสกายช่วยไหมช่วยไหมครับ ช่วย ช่วยมากๆเลยไหม
ช่วยมาก
กินข้าวอย่างนี้หิวไหม
กินแล้ว
กินแล้วกินได้ไหม
กินข้าวกับปลามา
อ๋อกินกับป๊าไม่ได้กินกับจอนปลอมเหรอ
กินกับช้อน ไปว่า
ไปว่า
พี่ก็เป็นไปว่า
เออไปกับไปว่านะ
เอียงเดี๋ยวทำอะไรก็เอียง
อะไรเนี่ย
กายมานี่เราเอามานี่เรา
พอดี
โดนยึดกล้องแล้ว
ผมชื่อสกายครับ โอ้โห พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นตีมันค่ำอยู่
เสร็จแล้วนะคะ เต็นท์ของพี่มี ที่เห็นข้างหน้านี้ไม่ใช่แบบ ไม่ใช่เสื่อไม่ใช่อะไรนะ ระเบียงหน้าบ้าน ระเบียงหน้าบ้าน แล้วก็คือมียังไง มีไฟส่วนตัวอยู่หน้าบ้านจ้ะ ส่วนฝั่งนี้นะคะ สว่างเฉิดฉายมากนะคะพอพี่บ่าวมาพี่บ่าวก็จะเตรียมไฟมาเต็มที่ อันนี้ทุกคนกำลังแยกย้ายกันกางเต็นท์แล้วก็เดี๋ยวจะมาทำอาหารกันเสร็จทุกอย่างเสร็จแล้วนะคนเดี๋ยวเราจะทำอาหารกัน เดี๋ยวจะพาไป say hello to คนที่ลากเรามา
โอ้ยสวัสดีทุกคนอยากจะพาเดี๋ยวปิดหน้าปิดไฟก่อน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 เพราะว่าเรามาเต็นท์นี่เราต้องมีแสงสว่างประจำตัวนะครับเป็นดาวเคราะห์หรือดาวฤกษ์อะลูก
โอ้โหป๊าป๊า <laughs>
<laughs> เขาเรียกดาวเคราะห์ดาวฤกษ์
โอ้ แม่ดาวเคราะห์หรือดาวฤกษ์ที่มีแสง
ที่มีแสงในตัวเอง
เราเลิกสิคะ
เอาดาวฤกษ์ดาวฤกษ์เราเป็นดาวฤกษ์เรามาแคมป์
ดาวฤกษ์ เรื่องวิชาการถามแม่นะคะ
คือ trip นี้เราเป็นไงปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะครับใจง่าย
ทุกคนคือ
คุยกันตอนกี่โมง
ถึงไหม3 ชั่วโมง คือป๊าป๊าบอกบีมตอนประมาณบ่าย 2ปะ
ใช่
แล้วเรามาถึงนี่ตอนประมาณ5 โมง6 โมง
ใช่แล้วเราก็เพิ่งไปซื้อของกันมา
ใช่
แล้วก็มวลสมาชิกเอาให้ดูมวลสมาชิกเราก็มาแบบวู่วามทัวร์นะครับวู่วาม
แล้วคือดีใจมากที่ทุกคนมาด้วย นี่คือพี่เอเพิ่งมาถึงนะทุกคน ฮัลโหล พี่เอเพิ่งกางเต็นท์เพิ่งกางเต็นท์เสร็จเลย
บาเรสต้าบาเรสต้าบาเรสต้า โรส23นะครับร้านคั่วกาแฟของกระบี่นะครับคนนี้เลยต้องคนนี้เลย
อร่อยปัง แล้วพรุ่งนี้เช้าบีมคิดว่าเราน่าจะมีเมนูที่แบบ
ไม่พลาดไม่พลาดแน่นอนไม่พลาด
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
พลาดไม่ได้พลาดไม่ได้
มารอชมกัน เดี๋ยวบีมพาชมเต็นท์ของทุกคนดีกว่า เริ่มจากของเรา หลังรถจ้า เนี่ยมีเป็น
คอปเปอร์
topper แล้วก็ นอนไปทางงานนะคะ เอาหมอนเอาอะไรมา ส่วนของป๊าก็ข้างบน ถ้าใครอยากเห็นภาพชัดๆ พรุ่งนี้เช้าจะถ่ายให้ดูนะคะ
นี่ แม็กเอ็กแม็กวิกแม็กวิกครับ
สปอนเซอร์เข้าได้นะคะ แล้วก็ ของพี่บ่าวก็เหมือนกันนะคะเป็นอยู่ข้างบน
ครับ
รถ แต่ของพี่บ่าวเป็นสีเขียว
ไม่ได้แบ่งชนชั้นนะแต่ว่าอย่างที่ว่าเอาที่สบายใจ
แล้วก็อันนี้ของพี่มี่ ของพี่เขต แล้วก็ ของพี่เอที่เพิ่งกางเสร็จเลยนะคะ มาหาอะไรกินกันเถอะ Let's go หิวแล้วหิวแล้ว หิวแล้ว
เตี้ย
<laughs> รอบนี้เราเน้นเป็นอาหารสำเร็จรูปนะคะ เพราะว่ามีเวลาเตรียมตัวแค่2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงเท่านั้น พี่มีกำลังทอด
ตรงนั้นให้เสร็จ
ไก่ป๊า
ไปทำโต๊ะโบกีในนั้น
แล้วก็เดี๋ยวจะมีต๊อกบกกีมีรามยอน แล้วก็มี สเต็กด้วย ฮัลโหล
ล่าสุดแม่ถอนหายใจ
สู้เขานะสมหญิง สู้เขา
ใครสมหญิง
เธอไงสมหญิง
เสร็จแล้วโอเคแล้ว
นี่ในถุงต๊อกบกกีสปอนเซอร์อาหารก็เข้าได้นะคะ
โอ้ยห่อเดียวเองไม่เป็นไรเรามีแค่นี้เรียกไป
สะดวกมากเลย
มี
ไม่มีสักสปอนเซอร์เข้า
เส้นต๊อกบกกี
เฮ้ยไข่
มีผงใดๆ แล้วก็มีซอส แล้วก็อ๋อมีเส้นรามยอนด้วยเขาให้เส้นรามยอนมาด้วย
ใช่ใช่พี่ก็เลยบอกมันใช้เรียกกันอย่างเดียวใส่อย่างอื่นเพิ่มก็ได้
พี่มี่พี่มี่พี่ทำอะไรอ่ะ
พี่มีตัดอะไร ถ้าเป็นคนนี่ตัดอย่างอื่นนั่นน่ะ
พี่มี่บอกว่าเจ้าชู้ดีนะ
ตัดซะเลย
โอ้ my god เอากรรไกรมาตัดหญ้าเจ้าชู้
ไม่แปลกใจเลยทำไมไม่มีใครมาขอ
ชอบก็ให้เมย์มาข้อ
เวลาไม่ตัดยาแล้วชอบ
ไม่ติดเพื่อ
ฮัลโหล
ไม่อะไรหรอก
โทรมา
ให้โลกรู้ว่าคุณติงตอง
ดู
เออหวาน
ไม่มีนม
ปลอมมากเลยทุกคนปลอมมากเลยอ่ะ
กากาบิช้าเหมือนกันเนาะ
น่ารักอ่ะ
บ้านไหนบ้างอยู่
ทาดา มื้อเย็นของเรามีเกี๊ยวซ่าเฟรนช์ฟรายไก่ป๊อปแล้วก็ ต๊อกโบก
ด้วยกันกินด้วยกัน ไหีน
กันวันนี้
ไหน
จะไปเกาหลีกันไปอันยองซิย
อันนี้อ่ะ
นี่เอาช้อนส้อมลงมาที
ง
ในรังอะค่ะ ในรัง
เดี๋ยวถ่ายพี่แทนเดี๋ยวถ่ายพี่แทนดูถ่ายภาพนิ่งด้วย
นั่นน่ะเอามาวางเลย
ครับขอบคุณครับ
อร่อย
อ๋อ ช้อนส้อมช้อนส้อม
ไม่เราจัดการได้
เดี๋ยวร้อย
Very good.
สเต็กอ่ะ
เลือกลูก
แล้วจะ สเต็กอ่ะ
ไม่ละลายที
มันยังไม่ละลายบอกอะไรแน่หนู พวกกินได้พวกมันรีบ พวกมัน
นุ้ย
เฟซทีหลังหรือเปล่า
ไม่ถ่ายลงเฟซนะคะ
รอชม เข้าบ้านใจกล้า
นี่โตมากับกูไอ้จริง
ทุกคนตอนนี้เรากำลัง
บีมเขาจะส่งคืนกวางงู
เดินไปห้องน้ำกัน
ไม่ใหญ่ต่างนั้น
มืดมาก ไม่มีล้างห้องน้ำให้ เราลงไปเอาอะไรฉันเอากางเกงเช็ด
เอาจริงเหรอ
แล้วขัดอยู่เมื่อกี้คือตะคริวกินนิ้ว ฟังที่แสงที่สว่าง เพราะว่า กลัวมันมืดมันมืดมากเลย
โฆษณายาสีฟัน
เข้าได้นะคะ
ได้แบบฟิลมากเลยค่ะ
ยาสีฟันเทพไทย
ใช้แล้วดี ตอนนี้ประมาณ5 ทุ่มแล้วทุกคนบีมก็มานั่ง ดูหนังดูซีรีส์ในรถนะคะรอเที่ยงคืนเพราะวันนี้มี โปรโมชั่น <laughs> ซื้อของออนไลน์กันเลยเดี๋ยวเรามากดตอนเที่ยงคืนแล้วก็ค่อยนอนกันนะคะส่วนข้างนอกเขาก็นั่งคุยกันอยู่นะคือบรรยากาศของ <laughs> มุมที่นอนเรา <laughs> Good night นะคะเจอกันพรุ่งนี้เช้าบ๊ายบาย
แล้วมันดี เดี๋ยวนะคะ
เธอมาทีเดียวไปเลย
ระหว่างที่กำลังหมุนกาแฟอยู่นะทุกคนก็ มี <laughs> เมื่อกี้ลมพัดแรงมากก็เลยมีของตกลงไปพี่แมวก็ไป
เดี๋ยวกลับมา
เก็บอยู่
กลัวฝุ่นกลายเป็นเลนมา
เติมนมอัลมอนด์มิลค์ นี่นะคะของคุณแม่ค่ะ
ของคุณแม่ค่ะ ทะดัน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 คุณแม่ค่ะ ทะดัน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 
Thank you ไปเติมได้นะคะ หมุนเป็นรูปก้นหอยค่ะ จากในไปนอกจากนอกเข้าใน คือไอ้พวกสูตรเหล่านี้มันก็เป็นเหมือนกับว่า ช่วยสกัดให้กาแฟออกมาดี
Good morning นะคะทุกคนตอนนี้ประมาณ8 โมงแล้วกำลังทำ มื้อเช้ากันอยู่ วันนี้เราตื่นกี่โมง
6 โมง
6 โมง เมื่อคืนฝนตกแต่ว่าไม่แรงมากนะคะไม่ค่อยสาดเท่าไหร่มี นิดนึง ระหว่างที่คนอื่นเขาเริ่มทำอาหารนะฮะ ฝั่งนู้นก็คือ ตากล้องผู้ทุ่มเททั้งสาม และในแบบหนึ่ง หนึ่งเดียวคนนั้น
ยังกับปาปารอสซี่ เขาชอบซนอยู่แล้วลูก
สถานการณ์นะคะ ฝั่งนู้นเขาก็ยังถ่ายรูปกันอยู่ แล้วก็ยังทำอาหารอยู่
โหแพแทบจะหักดูดิ
โอ้ my god
Oh my god เจอสองคนน้ำหนักเยอะ
แพก่อนเลยอยากให้เห็น
แพใกล้หักมาก
ครับเช้านี้เรามีอะไรกินกันบีม ก็นี่อะไร
Scrambled egg ไส้กรอกครัวซองแล้วก็
นะครับ
มีกาแฟจาก
23 23 23
roasted นะคะ
อันนี้แก้วที่เท่าไหร่แก้วที่3
ไม่รู้
คืนนี้ไม่ต้องนอนคืนนี้ไม่ต้องนอนวันนี้พี่แมวกับพี่เอบอกว่ามีให้ชิมทุกอะไรทุกเลเวลทุกเลเวลของกาแฟ ไฟอ่อนไฟแก่
นี่ค่ะพี่แมวกำลัง
นี่กำลังปรุงอยู่กำลังบดอยู่กำลังบดอยู่ location ร้านอยู่ที่ไหนบอกหน่อยฝากร้านหน่อยฝากร้านหน่อย
ฝากร้านฝากร้าน
เห็นไหมสามแยกช่องพลีค่ะสามแยกช่องพลีทางที่จะไปหาดนพรัตน์นะคะ
ใช่
23 หรือ 23 Roaster ค่ะ
ได้พ้นวะ ให้แต่ได้รูปเลย
เบเกอร์ถ่ายช็อกโกแลต
เราต้องเก็บเพราะฝนจะตกนะครับ ตอนนี้เราเมื่อคืนเรามานอนที่ลานผู้ใหญ่อ้น ตรงอ่างเก็บน้ำคลองแห้งนะครับคลองแห้งก็คือติดอำเภอเมือง จังหวัดกระบี่
ในเมืองมาแป๊บเดียว
แป๊บเดียวอยู่อำเภอเมืองนะครับ ก็บรรยากาศดีมากลมดีอากาศดีก็อยากให้ทุกคนมานะครับ มีโอกาสอ้าวเก็บแล้วกัน
งั้นพี่ก็ขอจบคลิปนี้ไปตรงนี้เลยนะคะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็คอมเมนต์บอกกันมาได้นะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วย โอเค เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย
มามา test test 3 4นะคะ เริ่มกันด้วยรูปนายแบบ number one ของเรากับแก้วกาแฟสีแดงของเขา แล้วก็รูปนี้มั่นใจว่าหลายๆคนน่าจะอยากดูนะคะ รูปที่ยอมให้แพเกือบหักเนี่ย มันออกมาเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็รูปนี้คือความฟิตของ 3 คนนี้นะคะ ก็คือไปวิ่งกันตอนเช้าๆ รอบอ่างเก็บน้ำแล้วก็นี่เลยจบด้วยรูปของป๊าป๊าที่ไปโพสต์แบบ and Chili Scott Chemist Thailand อยู่ตรงนั้นนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย